จะจับ
หนูอะไรเนี่ยลูก
มันมีจะจับ
จับ
จับเลย หนีแล้วเดี๋ยวมามีทำให้ดูอัญญา
มามี
อ่ะจับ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 
หนูไม่จับมามีแล้ว
อัญญา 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 ไอ้วะเฮ้ยน้องพี่
อัญญา
ว้าววิจา
ทำไมพี่จะหาย
สนุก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 
อย่างลูกไปถามป้ารุ้ไปถามป้ารุ้
จับแล้วจับไอ้มา โอ้กวักมือเรียกด้วย
ไอ้วะมีจับไอ้วะดีกว่านี่แน่ มีจับไอ้วะนี่แน่ ไหนไอ้วะจับอัญญาสิอัญญาหนีแล้วหนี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  โอ้ย
อุ๋ย
เอาเร็วๆน้องหนีแล้วเร็วๆไอ้วะจับแล้วจับอัญญาแล้ว เออจับอัญญาแล้วจับอัญญาแล้ว จับอัญญาแล้วจับจับ ไปจับอัญญาแล้วจับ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 ไม่รู้ใครหนีใครจับ อาจับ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  จับแล้วจับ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  จับเลยจับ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 
เหนื่อยยังลูก
นี่เขาทำ
อ่ะพักพักพอแล้วเหนื่อย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
แล้ว
เหนื่อยไหมคะ
ไอ้บาเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยแล้วค่ะ พักผ่อนพักผ่อน จับได้แล้ว เหนื่อยแล้ว
Are you okay? Are you okay? จับจับจับเลยจับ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 เลย จับจับเลย จับเลย โอ้โอ้โอ้ระวังลูก จับจับเลย